สวัสดีครับญาติพี่น้องที่เคารพครับกระผม นาวาเอกประเสริฐคำพละอนุศาสนาจารย์กองเรือยุทธการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในเรือลำนี้ยินดีต้อนรับญาติพี่น้องเข้าสู่อ่าวสัตหีบเพื่อประกอบพิธีลอยอัฐิอังคารของท่านผู้วายชนคือนางม้วยหมีแซ่ลิ้มอายุเจ็ดสิบเจ็ด
วินวิน
ปี
วิน
การประกอบพิธีลอยอัฐิอังคารถือว่าเป็นภารกิจสุดท้ายของการจัดงานบำเพ็ญกุศลศพเพื่ออุทิศให้แก่ท่านผู้วายชน
พี่ต่อมเดี๋ยวถ่าย ถ่ายคลิป
การประกอบพิธีลอยอัฐิอังคารเป็นประเพณีของทางกองทัพเรือมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกล่าวคือถ้ามีข้าราชการทหารหรือครอบครัวถึงแก่กรรมลงผู้บังคับบัญชาหรือครอบครัวญาติสนิทมิตรสหายก็นิยมนำอัฐิอังคารของท่านผู้วายชนนั้นๆมาประกอบพิธีลอยในทะเลโดยมีความเชื่อถือว่าการลอยอัฐิและอังคารนั้นทำให้ผู้วายชนได้รับอานิสงส์ไปบังเกิดในสุคติโลกสวรรค์มีความร่มเย็นเป็นสุขในสัมปรายภพและทำให้ผู้อยู่เบื้องหลังคือครอบครัวลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายได้มีความร่มเย็นเป็นสุขเปรียบเสมือนสายน้ำที่ให้ความเย็นชุ่มฉ่ำฉะนั้นการประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารในครั้งนี้จะใช้เวลาทั้งสิ้นประมาณสามสิบนาทีเศษๆสำหรับลำดับขั้นตอนการประกอบพิธีมีดังนี้อันดับแรกก็จะได้เรียนเชิญประธานจุดธูปที่หน้าอัฐิและอังคารหลังจากนั้นประธานจุดธูปเทียนที่กระทงเจ็ดสีเสร็จแล้วประธานก็จะ ยกมือไหว้ครั้งหนึ่งนะครับ ให้โปรยกลีบดอกไม้โปรยบนอัฐิและอังคารอย่างละสามกลับและยกมือไหว้เสร็จแล้วก็นั่งที่เดิมหลังจากนั้นก็ขอเชิญญาติผู้ใหญ่อีกหนึ่งท่านนะครับก็ให้คัดเลือกกันมานะครับได้มาประกอบพิธีเช่นเดียวกันกับประธานเมื่อประกอบพิธีเสร็จทั้งสองท่านแล้วกับผมก็จะได้ห่ออัฐิและอังคารหลังจากนั้นก็จะได้นำกล่าวคำฝากอัฐิและอังคารกับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรและยืนไว้อาลัยหนึ่งนาทีเสร็จจากนั้นก็จะอัญเชิญกระทงเจ็ดสีพร้อมด้วยอัฐิและอังคารไปประกอบพิธีลอยลงทะเลทางด้านท้ายเรือเมื่อประกอบพิธีเสร็จ เรือก็จะเวียนจากซ้ายไปขวาทวนเข็มนาฬิกาเป็นจำนวนสามรอบแต่ละรอบก็จะใช้เวลาประมาณสองนาทีเศษๆรอบที่หนึ่งเมื่อเรือเริ่มเคลื่อนตัวประธานเป็นคนแรกก็จะโปรยกลีบดอกไม้ลงทะเลก่อนเป็นจำนวนสามหยิบหลังจากนั้นญาติพี่น้องก็เข้าแถวโปรยต่อจากประธานคนละสามหยิบหรือคนละสามกำจนกว่าจะครบสองรอบส่วนรอบที่สามจึงเป็นดอกกุหลาบนะครับฉะนั้นดอกกุหลาบก็ให้ถือไว้ก่อนโดยให้ท่านเข้ามานั่งข้างในแล้วก็โปรยลงข้างหน้าต่างด้านซ้ายมือด้านที่กระทงเจ็ดสีอยู่นะครับ อาการประกอบพิธีลอยอัฐิและอังคารมีประเพณีที่จะเรียนให้ทราบดังนี้นะครับ ก่อนที่กระทงเจ็ดสีอัฐิและอังคารจะลอยถึงทะเลนั้นก็จะมีการกล่าวคำเช่าซื้อที่หลังจากนั้นประธานจึงจะโปรยจตุปัจจัยลงในทะเลเพื่อ เป็นการรักษาประเพณีอันดีงามนี้ไว้ขอให้ญาติพี่น้องได้เตรียมจตุปัจจัยสำหรับเช่าซื้อที่โดยจะเป็นเหรียญหรือว่าเป็นแบงก์ก็ได้ขอเชิญผู้แทนหนึ่งท่านได้มารับพานจากกระผมครับ
ก็เอาอันนี้ด้วยก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย อันนี้เตรียมมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญประธานมาที่ด้านหน้าเพื่อที่ประกอบพิธีสืบต่อไปครับครับในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญประธานมาที่ด้านหน้าเพื่อที่ประกอบพิธีสืบต่อไปครับ
มีตังค์ไหมไม่มีตังค์ ว่าไงครับ ฝากดอกไม้ก่อน
สองอันนะครับลง ให้หมด อย่างละสิบ ครับ อย่างละสาม สาม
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 ไม่ไม่
เอาก่อนเลย
อีกลูกหนึ่ง แล้วก็ใส่อันนี้สามลูก
เสร็จแล้วก็เชิญนั่งเลยครับ มีไหมครับถ้ามีเอามาเลยครับมาเลย
หา
อะไรมีไหมครับ
มีพวงพวงเดียว
ให้กลมๆอันนี้ก็ให้มา
ค่ะค่ะว่าจะลอยอังคาร
ล้อมเลย ญาติพี่น้องครับ ในโอกาสต่อไปนี้กับผมจะได้นำกล่าวคำฝากอธิและอังคารกับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดร ขอเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นและตั้งนะโมสามจบพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโปรดว่าตามนะครับ นะมัตถุ อิมิตสัง มหานาทิยา อภิวัฏฐานัง สุรักขันตานัง สัพพะเทวานัง อิมินาสการเรนะ สัพพะเทเว ปูเชมะ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมไหว้บูชา เจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร และเทพพยดาทั้งหลาย ผู้สถิตคุ้มครอง รักษาอยู่ ในทะเลแห่งนี้ ด้วยเครื่องสักการะนี้ ด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลาย ได้ประกอบกุศลกิจ อุทิศส่วนบุญ ให้แก่นางม้วยหมีแซ่ลิม ผู้วายชนณบัดนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย จะได้ประกอบพิธี ลอยอัฐิและอังคาร ของท่านผู้วายชน พร้อมกับขอฝาก อัฐิและอังคาร ของท่านผู้วายชน ไว้ในความอภิบาล ของเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร เทพเจ้าแห่งทะเล และเหล่าทวยเทพทั้งปวง ขอเจ้าแม่นาที ท้าวศรีธันดร แม่ย่านางเรือ และเทพพยดาทั้งหลาย ได้โปรดอนุโมทนา และดลบันดาล ประทานพ ร ให้ดวงวิญญาณ ของนางม่วยหลีแซ่ลิม
ของนางม่วยหลีแซ่ลิ้ม
จงเข้าถึงสุคติ
จงเข้าถึงสุคติ
สัมปรายภพ
สัมปรายภพ
ประสบสุข
ประสบสุข
ในทิพยวิมาน
ในทิพยพิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทิน
ชั่วนินิรันดร์กาลเทอญ
ในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญญาติพี่น้องทุกท่านได้ยืนขึ้นเพื่อเป็นการไว้อาลัยท่านผู้วายชนเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเวลาหนึ่งนาทีขอเรียนเชิญครับ ครับในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญญาติพี่น้องได้ออกไปรวมที่ท้ายเรือนะครับที่ท้ายเรือนี้จะบรร ทุกคนได้ประมาณสิบห้าคนนะครับ มหาสมุทรไทยโลกนี้นะครับมีเจ็ดบาทมหาสมุทรจากนั้นก็มาถึงและเช่าพื้นที่ไปเจ็ดสมุทรไทยจำนวนเจ็ดบาทในโอกาสตอนนี้ขอเชิญทุกท่านได้โปรดว่าตามกับผมนะครับ นะมัตถุ สัพพะเทวานัง อิมินา กรัญเยนะ กาลกตัสสะ อิมังฐานัง อีนามะ สาธุณโอกาสบัดนี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขออนุญาต เช่าซื้อที่ณสถานที่แห่งนี้ ให้แก่ท่านผู้วายชน กล่าวคือ นางห้วยดีแซ่ลิม กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่คุ้มครอง รักษาทะเลแห่งนี้ มีเจ้าแม่นาที ท้าวศรีทันดร เทพเจ้าแห่งทะเล เป็นต้น ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดอภิบาล อัฐิและอังคาร ของนางห้วยดีแซ่ลิม ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ด้วยเถิด ครับห่ออัฐิมาเลยครับ ห่ออัฐิมาเลย ครับขอให้ประธานถือห่ออัฐิครับ ถือครับครับ ครับ เสร็จแล้วขอเชิญญาติพี่น้องครับได้มาจับที่พานเป็นการส่งท่านครั้งสุดท้ายครับ เป็นการส่งท่านครั้งสุดท้ายนะครับ ครับ ครับทุกคนแล้วนะครับต่อไปครับวางได้ครับขอเชิญประธานยื่นให้ทหารครับเชิญครับ ครับ
เราต่อมาจะกดอะไรกันนะ
ครับต่อไปครับขอเชิญประธานมามุมตรงนี้นะครับ ครับหลังจากนั้นญาติพี่น้องก็
หล่อที่สุดอะ หล่อที่สุดอะ โปรย ถ่ายรูปไว้ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายรูปให้หน่อย
ใครรอคนสุดท้ายใส่ดอกไม้ให้หมดเลยนะ
ดีแล้ว
คนละกี่รอบ
สาม
ครับดอกกุหลาบให้ญาติพี่น้องของเราโปรยตรงหน้าต่างได้เลยนะครับ
ดอกกุหลาบโปรยตรง
โปรยหน้าต่างได้เลยรอบที่สามนะครับ การตรวจสอบเรือที่พร้อมที่สังขารโดยที่การโปรยกลีบดอกไม้ของดอกกุหลาบและที่การตามเป็นวงและเป็นนั้นเป็นหาธรรมมีความหมายสามประการ ประการที่หนึ่งเป็นการบูชาคุณงามความดีของท่านผู้วายชน คุณงามความดีของท่านผู้วายชนที่ท่านได้กระทำไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นเปรียบเสมือนดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม คงจะจารึกสถิตมั่นอยู่ในดวงใจของครอบครัวลูกหลานญาติสนิทมิตรสหายอีกนานเท่านานสมดังคำพระที่ว่ารูปังชีรติมัจจานังนาละโคตังและชีวติดินจะกลบโลกกายวายสังขารไฟจะผลาญที่ให้มาลายสูญแต่ความดีที่ทำให้คำคูณย่อมเพิ่มพูนแม้ซากจะจากไปประการที่สองเป็นการแสดงความรักความอาลัยท่านผู้วายชนดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์แห่งความรัก ประการที่สามเป็นการขอขมาพระแม่คงคาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองรักษาทะเลพระแม่ธรณีท้าวศรีนครเป็นต้นที่ญาติพี่น้องลูกหลานได้ขอฝากอัฐสังขารของท่านผู้วายชนไว้ในความอภิบาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวครับเมื่อเรือเวียนครบสามรอบแล้วก็จะได้นำญาติพี่น้องกลับเข้าสู่ฝั่งนะครับ เมื่อโปรยกลีบดอกไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วดอกกุหลาบ ลงทะเลเรียบร้อยแล้วก็ขอเชิญนั่งตามปกตินะครับหลังจากนี้ก็จะให้เจ้าหน้าที่ในเรือได้บริการน้ำดื่มสืบต่อไปครับ